สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับที่รับชมผ่านทาง Facebook ไลฟ์สด Landy Home ครับผม แล้วก็กลับมาอีกแล้วครับกับกิจกรรมดีๆที่วันนี้ Landy Home ครับผมกับ Landy สัญจรนั่นเองครับ แล้ววันนี้ครับอยู่กับผมเช่นเคยครับกับหนึ่งสัตยานาสมใจ ซึ่งรับหน้าที่ครับผมเป็นพิธีกรเช่นเคย แล้วก็อยู่กับลูกค้าที่รับชมผ่านทาง Facebook ไลฟ์สด Landy Home ของเราเช่นเคยนั่นเองครับผม ซึ่งวันนี้ครับผมเราจะพามาสัญจรกันอีกหนึ่งสาขาของ Landy Home ที่อยู่ในโซนของนนทบุรีประชาชื่นนั่นเองก็เรียกว่าลูกค้านะครับผมที่อยู่ทางโซนนนทบุรีที่กำลังคิด หรือวางแผนจะสร้างบ้านนะผมก็สามารถมาใช้บริการได้กับ Landy Home สาขาพงเพชรที่อยู่ด้านหลังของผมนั่นเอง เย้นะครับผมก็สำหรับใครช่วงนี้ที่กำลังตัดสินใจแล้วก็ตอนนี้เนี่ย Landy Home ของเราครับมีการจัดงาน Landy Home Open House ของเราอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้ครับผมหนึ่งจะพาไปชมดูบรรยากาศด้านในว่ามีโซนไว้รับรองลูกค้าเนี่ยเป็นโซนด้านไหนบ้างแล้วก็หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้มาเห็นสาขาของเราเดี๋ยวเราจะพาไปชมเช่นเดียวกันเนาะแต่สำหรับช่วงนี้นะผมก็เราเนี่ยก็มีการแบ่งพนักงานนะครับผมบางโซนเนี่ยที่ไปสามารถทำงานที่บ้านได้เนี่ยก็จะมีพนักงานที่มีการ work from home แล้วก็จะมีพนักงานที่คอยประจำอยู่สาขาในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ของเราก็ Landy Home ครับขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ช่วยให้พวกเราเนี่ยต่อสู้กับสถานการณ์ตอนนี้ และมั่นใจว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนอ่ะเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปชมสาขาด้านในนะครับขอหัวใจรัวๆให้กับทีมงาน Landy Home ของเราหน่อยละกัน เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยครับว่า Landy Home สาขาพงเพชรมียังไงหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ไว้รองรับลูกค้าแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไปเลย และเมื่อเราเข้ามานะผมก็เรียกว่าเมื่อเปิดประตูเข้ามาในที่สาขาพงเพชรของเราแล้วครับ จุดแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของโมเดลแบบบ้านของ Landy Home ของเราก็เรียกว่าเป็นโซนโปรโมชั่นสำหรับแบบบ้านโปรโมชั่นครับผมก็ต้องบอกลูกค้าอย่างนี้ครับว่าสำหรับ Landy Home ของเราครับเราเป็นศูนย์รับสร้างบ้านครบวงจรอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลย เรียกว่าเราเข้ามาดูแลอำนวยความสะดวกในเรื่องของการสร้างบ้านให้ลูกค้าแบบครบวงจรเลยเพียงแค่ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการในเรื่องของการสร้างบ้านนะแล้วก็มาพร้อมกับโฉนดที่ดินก็ได้หรือขนาดของที่ดินอ่ะคุณลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกแบบบ้านที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของคุณลูกค้าได้ แล้วก็ตรงกับความต้องการ แล้วก็เหมาะสมกับขนาดที่ดินของคุณลูกค้าได้ หรือบางทีครับคุณลูกค้าบอกว่าชอบดีไซน์ แต่ขนาดเนี่ยไม่เหมาะสมกับที่ดินคือบางทีอาจจะเล็กเกินไปหรือใหญ่จนเกินไปตรงนี้เนี่ย Landy Home ของเราเนี่ยก็จะมีทีมสถาปนิกครับที่เข้ามาดูแลแล้วก็ในเรื่องของการปรับแบบให้ตรงกับความต้องการของคุณลูกค้ามากที่สุดนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณลูกค้ามั่นใจเลยว่า คุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยจะได้รับการบริการที่ครบวงจรมากๆเลย นอกจากนี้เนี่ยของเราเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการรับประกันโครงสร้างให้ถึง 20 ปีด้วยกันครับคุณลูกค้า แล้วก็ Landy Home ของเราครับผมยังเป็นผู้นำในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของการก่อสร้าง เราพยายามคิดค้นนวัตกรรมต่างๆ เพื่อมาอำนวยความสะดวกที่ทำให้บ้านเนี่ยเป็นมากกว่าบ้าน เพราะว่าการสร้างบ้านหนึ่งหลังเนาะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราก็จะต้องอาศัยอยู่เนี่ยไป 10 ปี 20 ปี เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่ทำให้อำนวยความสะดวกกับการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ภายในบ้านเนี่ย Landy Home ก็พยายามคิดค้นมาอย่างแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นแล้วคุณลูกค้าที่วางแผนในเรื่องของการสร้างบ้าน บอกเลยว่ามา Landy Home เนี่ยจบเบ็ดเสร็จครบในที่เดียว แล้วก็ได้บ้านที่ตรงกับความฝันตรงกับความต้องการของลูกค้าอย่างแน่นอนเดี๋ยวช่วงนี้เดินดูแบบบ้านโซนโปรโมชั่นของเราก่อนแล้วกันเนาะด้านนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเป็นพวกแบบบ้านหลากหลายสไตล์ครับคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบบ้านหน้าแคบ แล้วก็คุณลูกค้าเนี่ยสามารถตรวจเช็คข้อมูลในเรื่องของโมเดลได้ด้วยตัวของลูกค้าเองเลยนะกรณีที่ลูกค้าเดินมาแล้วอยากจะอ๋อเดี๋ยวพี่ขอเดินดูแบบบ้านอะไรต่างๆก่อน เพราะว่ารายละเอียดของบ้านต่างๆครับ อยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าโมเดลทุกตัวเลยก็คือมีในเรื่องของราคาไม่ว่าจะเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับในเรื่องของราคาสเปคด้านนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของขนาดพื้นที่ใช้สอยนะครับผมขนาดที่ดิน ขนาดในเรื่องของอาคารอะไรต่างๆ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานมีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำก็สามารถดูได้ตัวของลูกค้าเองบริเวณด้านนี้เลยกรณีที่บอกว่าพี่ขอเดินชมก่อนแล้วกัน หรือคุณลูกค้าต้องการเห็น floor plan นะครับผมก็บอกว่าบริเวณใต้ฐานโมเดลอะครับผมทุกตัวเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของ floor plan นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพ perspective ด้านหน้าบ้านนะครับผมที่เทียบกับโมเดลแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ floor plan ฟังก์ชันการใช้งานนะครับผมว่าในบ้านเนี่ยมีกี่ชั้นหนึ่งมีกี่ห้องนอนมีกี่ห้องน้ำแล้วก็มีการแบ่งพื้นที่ใช้สอยเป็นยังไงบ้างก็สามารถ ดูได้จาก floor plan ที่อยู่บริเวณใต้ฐานโมเดลเลย หรือคุณลูกค้าบอกว่าโมเดลทุกตัวของ Landy Home อ่ะจะสามารถเปิดฟังก์ชันการใช้งานในแต่ละชั้นได้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถ เปิดเข้ามาดูฟังก์ชันการใช้งานตรงนี้ได้ก็เรียกว่า คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกเดินชมโปรโมชั่นต่างๆของ Landy Home ต่างๆ ได้ก็เรียกว่าครบวงจรมากๆ แล้วก็ คุณลูกค้าสามารถเลือกดูแบบบ้าน แล้วก็สามารถขอแคตตาล็อกอะไรต่างๆ เพิ่มเติมเกี่ยวกับแบบบ้าน แล้วก็แจ้งความต้องการในเรื่องของแบบบ้านได้อีกด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูโซนด้านนู้นตามกันเลยครับ และในโซนทางด้านนี้ครับผมก็เรียกว่าหลังจากที่เราเดินเลยมาจากโซนโปรโมชั่นของโมเดลแบบบ้านแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของไลฟ์บอกนะครับผมนำเสนออีกหนึ่งนวัตกรรมตัวใหม่ของ Landy Home เลยเรียกว่าน่าจะเหมาะสำหรับช่วงนี้ที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยเริ่มมีการ work from home มากยิ่งขึ้นเนาะก็กับนวัตกรรมที่มีชื่อว่า Cap Plus นั่นเองครับผมสำหรับ Cap Plus เนี่ยเขาบอกว่ามาพร้อมกับคอนเซปต์ของบ้านสดชื่นนะครับผมเป็นระบบเติมอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ลบภูมิแพ้ตื่นมาสดชื่น ลูกน้อยนะสมองเติบโต ตัวนี้เนี่ยจะเป็นนวัตกรรมที่สำหรับคุณลูกค้าที่สร้างบ้านกับ Landy Home ของเราในช่วงนี้ครับ จะได้รับการติดตั้งระบบ Cap Plus ให้กับตัวบ้านของคุณลูกค้าไปเลยแบบฟรีๆนะครับผมตัวเจ้า Cap Plus เนี่ยมันช่วยอะไรนะครับผมเจ้า Cap Plus เนี่ยมันเป็นระบบในเรื่องของเติมอากาศบริสุทธิ์ มันทำหน้าที่ครับผมนำอากาศบริสุทธิ์เนี่ยมาเข้ามาสู่ในตัวบ้านพร้อมผ่านตัวกรองนะครับผมที่มีถึง 4 ชั้น แล้วก็ ปล่อยอากาศบริสุทธิ์เข้ามายังห้องนอนต่างๆของเรา นอกจากนั้นยังไม่พอครับผมเจ้าเครื่อง Cap Plus ของเราเนี่ยเราจะทำการดูดนะครับผมในเรื่องของอากาศเสียหรือเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในห้องของคุณออกไปจากห้องก็เรียกว่ามีทำให้ห้องของคุณมีความถ่ายเทมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมเขาบอกว่าตัวนี้นะมันสามารถช่วยในเรื่องของลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนที่หนึ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เติมในเรื่องของรักษาระดับออกซิเจนนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของบ้านเนี่ยปลอดฝุ่น PM 2.5 เนาะก็หลายๆคนเชื่อว่าฝุ่น PM เป็นฝุ่นแบบจิ๋วๆมากเลย แต่เครื่องของ Cap Plus ของเราเนี่ยมันช่วยกรองฝุ่น PM 2.5 ได้อีกด้วยเรียกว่าน่าจะตอบโจทย์นะครับผมแล้วก็สร้างสภาวะแรงดันบวก แล้วก็ในเรื่องของช่วยการประหยัดพลังงานนะครับผมลดอุณหภูมิของอากาศอีกด้วยก็เรียกว่านะครับผมเป็น Cap Plus เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา แล้วก็ถือว่าเป็นที่ได้รับแล้วก็เป็นนวัตกรรมตัวเด่น แล้วก็ที่เหมาะมากๆเลยนะ เรียกว่าที่เหมาะมากๆเลยสำหรับในช่วงนี้นะสำหรับในช่วงของยุคสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเติมออกซิเจนครับผมเข้าไปให้ในห้องนอนของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเจอปัญหาและในเรื่องของการที่เหมือนกับว่าหลายๆคนเริ่มเหมือนกับว่าซื้อเครื่องนะวัดออกซิเจนมาวัดนิ้วมือของตัวเองแล้วว่าแบบ ออกซิเจนในเรื่องของเราเพียงพอหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการเติมออกซิเจนให้คุณเพียงพอเนี่ยนั่นคือการที่เรามีอากาศที่ดีในการหายใจเข้าอย่างเพียงพอ แค่นั้นนะก็ทำให้ออกซิเจนในร่างกายของคุณมีความเพียงพอแล้ว เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการเติมออกซิเจนครับผมเข้ามาในบ้านของคุณได้อีกด้วย ก็เรียกว่าช่วงนี้ใครที่แบบว่า work from home แล้วก็เจอปัญหาแบบว่า นอนเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าไม่อิ่มเลยนะครับ หรือใครที่บอกว่ามีลูกน้อยขนาดคนโตอย่างเรานะยังได้รับผลกระทบการที่แบบว่าเราอยู่ในห้องที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เยอะจนเกินไปนะมันก็ทำให้รู้สึกเหมือนว่าพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วสำหรับคนที่มีลูกน้อยล่ะ มันก็จะส่งผลกระทบต่อลูกน้อยเอง ตัวนี้เนี่ยเราก็พยายามนำมาตอบโจทย์ในเรื่องนี้ก็เรียกว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับ Cap Plus เนี่ยก็สามารถ inbox มาถามของเราได้ แล้วก็ลูกค้าที่สร้างบ้านกับ Landy Home ของเราช่วงนี้ทุกหลังเลยก็ได้รับการติดตั้งระบบ Cap Plus หลังนี้ไปด้วยกันนั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเดินดูโซนด้านนี้ก็อย่างที่เราแจ้งกันว่าช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงการจัดงาน Landy Home Open House เนาะมันก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมายเลยที่นำมามอบให้กับคุณลูกค้าอย่างโซนด้านหลังของผมเนี่ยก็เป็นแบบบ้านของ Landy Home ก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 6 ล้านบาทขึ้นไป ก็คุณลูกค้าเนี่ยสามารถมาเลือกดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ อย่างที่หนึ่งนำเสนอไปก็ได้ หรือใครอยากทราบโปรโมชั่นในเรื่องของช่วงนี้จะได้รับอะไรก็อย่างที่หนึ่งเคยพูดไปย้ำๆเลยว่า ในการจัดงาน Landy Home Open House ของเราช่วงนี้ครับเราก็จะได้ในรับในส่วนของจองเท่าไหร่ลดให้คูณ 2 เลยก็เรียกว่าคุณลูกค้าวางเงินจองมาที่ 50,000 บาท ใช้เป็นส่วนลดในราคาสัญญาบ้านได้ 100,000 บาท จอง 100,000 ลดได้ 200,000 จอง 200,000 ลดได้ 400,000 แล้วก็จองสูงสุด 250,000 บาทลดได้ถึง 500,000 เลยเรียกว่าว้าวว้าวว้าวมากๆเลยเดี๋ยวเราเดินดูโซนอื่นๆนะครับนอกจากนี้ครับผมก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าในช่วงนี้เนี่ยก็มีการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด -19 เนาะทาง Landy Home เนี่ยก็ยังคงคำนึงในเรื่องของมาตรการการดูแลรักษาระยะห่างความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการที่ Landy Home ของเราทุกสาขาเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของก่อนเข้าสาขาก็มีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับผมแล้วก็การนั่งพูดคุยเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของอะคริลิกตรงนี้ครับผม มีการเอาใช้อะคริลิกกั้นเพื่อการเว้นระยะห่างสำหรับคุณลูกค้านะครับผมกับเจ้าหน้าที่ของเราก็ เรียกว่าคอยอำนวยความสะดวกแล้วเราก็ตระหนักในเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญในการที่เราจะเชิญชวนลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการที่สาขา หรือลูกค้าท่านใดบอกว่าพี่อยากใช้บริการแบบออนไลน์ มีการนำเสนอแบบบ้านแบบออนไลน์ไหมบอกเลยว่า Landy Home ของเราก็มีในเรื่องของนัดคุยประชุมแบบทาง Google Meet ก็สามารถนัดหมายพูดคุยในเรื่องกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการสร้างบ้านหรือต้องการปรึกษาในเรื่องของการสร้างบ้านผ่านทาง Google Meet กันได้อีกด้วย หรือใครอยากคุยกันหนึ่งก็คอมเมนต์มาว่าขอปรึกษากับน้องหนึ่งหน่อยก็เดี๋ยวหนึ่งจะเข้าไปดูแลให้คำแนะนำเรื่องของการสร้างบ้านให้กับคุณลูกค้านั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งโซนสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าอยากสร้างบ้านที่แบบว่าหลังไม่ใหญ่จนเกินไป แต่ได้ความพรีเมียมแล้วก็ความคุ้มค่าในฟังก์ชันการใช้งานไปโซนด้านนู้นกับ Trendy Home Builder กันเลยครับ และสำหรับโซนทางด้านนี้อย่างที่หนึ่งแจ้งไปครับว่าใน Landy Home ของเราเนี่ยก็จะมีบริษัทในเครือนะครับผมอย่าง Trendy Home Series หรือ Trendy Home Builder ซึ่งเขาบอกว่าเป็นยิ้มกว้างสร้างบ้านสร้างบ้านหลังเล็กในราคาเริ่มต้น 2 ล้านบาทขึ้นไปนั่นเองครับผมก็สำหรับใครที่มองหาบ้านที่หลังไม่ใหญ่จนเกินไปนะผมบอกว่าอะไร Trendy Home เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์กับคุณลูกค้าเพราะว่าทาง Trendy Home เนี่ยเขาบอกว่าจองสร้างบ้านเริ่มต้นเพียงแค่ 30,000 บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้า แล้วจริงๆเนี่ยบ้านนะครับผมมีทั้งแบบหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์พี่ตากล้องขยับเข้ามาดูใกล้ๆทางด้านนี้ก็ได้นะผมก็ทาง Trendy Home ของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบบ้านที่มีตั้งแต่แบบโอ้โห แบบบ้านชั้นเดียว แบบบ้าน2ชั้นนะครับผมแล้วก็แบบบ้านหน้าแคบแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นสไตล์คลาสสิกต่างๆ ก็มีให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาเลือกดูฟังก์ชันการใช้งาน หรือดูพื้นที่ใช้สอยเช่นเดียวกันได้ แล้วก็ Trendy Home เนี่ยบอกเลยว่าอีกหนึ่งสิ่งเลยนะที่ลูกค้าหลายๆท่านที่แบบว่าครอบครัวขนาดที่แบบขนาดเล็ก และอยากได้บ้านราคาเพียงแค่ 2 ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยสิ่งที่ตอบโจทย์ของ Trendy Home เลยคือความคุ้มค่าของฟังก์ชันการใช้งาน เพราะว่าเขาพยายามใช้ทุกสัดส่วนทุกฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านให้มีประโยชน์มากที่สุดเลย เพราะว่าเราเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านในเวลาสร้างบ้านแล้วก็อยากได้ฟังก์ชันการใช้งานที่ค่อนข้างครบครัน Trendy Home เนี่ยเขาก็นำจุดนี้เนี่ยมาใส่ในฟังก์ชันของบ้านที่ขนาดไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แต่ได้ความคุ้มค่าของฟังก์ชันการใช้งานก็ใครที่สนใจก็สามารถติดตามข้อมูลได้ในเพจของ Trendy Home Builder เนาะแล้วก็มาดูแบบบ้านอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้ก็เขาบอกว่าจองสร้างบ้านขั้นต่ำเนี่ยเพียงแค่ 30,000 บาท แต่หากคุณลูกค้าอยากได้โปรผมว่าจองมาที่ 50,000 บาท ก็ได้โปรส่วนลดคูณ2เช่นเดียวกัน ก็คือจอง 50,000 ลดให้เลย 100,000 Trendy Home เนี่ยเขาก็มีโปรเช่นเดียวกัน ก็ใครที่สนใจก็สามารถมาเดินดูได้นะอย่างสาขาเนี่ยก็สาขาพงเพชรมีโมเดลแบบเยอะมากเลยดูสิโอ้โห ใครที่สนใจก็มาใช้บริการได้กับ Landy Home สาขาพงเพชรเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องประชุมไว้รับรองลูกค้าอีกหนึ่งโซนที่เป็น private มากกว่านี้ไปกันเลยครับ และนี่ครับผมคือห้องประชุมนะครับผมไว้สำหรับรับรองคุณลูกค้าที่ต้องการประชุมแบบมีความ private มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความส่วนตัวมากยิ่งขึ้นครับคุณลูกค้าเนี่ยสามารถโทรมานัดหมายจองคิวการในใช้ห้องประชุม หรือต้องการความ private เนี่ยก็สามารถแจ้งล็อกคิวกับทาง Landy Home ของเราได้เนาะก็จริงๆทุกสาขาของ Landy Home เนี่ยก็จะมีห้องประชุมมารับรองลูกค้าเนี่ยทุกสาขาแหละขึ้นอยู่กับขนาดของสาขาว่ามีจำนวนห้องกี่ห้องมากน้อยเพียงใดก็สามารถมาใช้บริการมาปรึกษาเรื่องแบบบ้านแล้วก็ขนาดของห้องเนี่ยไม่ได้เล็กจนเกินไปก็เรียกว่าสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาปรึกษาเรื่องการแบบบ้านหรือต้องการคุยแบบส่วนตัวเนี่ยก็สามารถแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ของ Landy Home ของเราได้ทุกสาขาเลยนะครับ และนอกจากนี้เมื่อเรามีการคุยแบบบ้านฟังก์ชันการใช้งานแบบเรียบร้อยครบแล้วนะเราก็จะพาไปดูอีกหนึ่งห้องก็เรียกว่าเป็นห้องวัสดุนั่นเองก็สำหรับหลายคนเนี่ยอยากจะเห็นว่าสร้างบ้านก็อยากเห็นวัสดุที่เราใช้ในการสร้างบ้านให้กับคุณลูกค้าซึ่ง Landy Home ของเราทุกสาขาเนี่ยก็จะมีห้องวัสดุให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปเลือกดูวัสดุที่จะใช้ในการสร้างบ้านเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยครับอยู่ชั้น2นั่นเองไปกัน และนี่ครับผมก็เป็นโซนชั้น2ครับผมซึ่งเรียกว่าเป็นห้องวัสดุสำหรับคุณลูกค้าที่อยากเข้ามาดูวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้านให้กับคุณลูกค้าครับผมก็เรียกว่าห้องนี้เนี่ยใช้ในเรื่องของการมาพูดคุยปรับแบบหรือมาทำการเลือกวัสดุในการปลูกสร้างบ้านให้กับคุณลูกค้านั่นเอง ก็จะมีในเรื่องของทีวีนะผมไว้นำเสนอในเรื่องของตอนที่เรามีคืนในเรื่องของการแบบบ้านแล้วก็นำเสนอต่างๆ แล้วก็เรามีตัวอย่างวัสดุนะครับผมที่ใช้ในการสร้างบ้านให้กับคุณลูกค้าเนี่ยมา สัมผัสนะครับผมมาจับดูฟังก์ชันการใช้งานหน้าตาเป็นยังไงก็สามารถมาเลือกดูกันได้ในห้องวัสดุของเราห้องนี้นั่นเองครับ ซึ่งโซนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของวัสดุปูพื้นชั้น2นะครับในเรื่องของพื้นลามิเนตชั้น2ของเราหรือจะเป็นในเรื่องของกระเบื้องปูพื้นชั้น1เนี่ยแล้วก็มีขนาดถึง60x 60นะครับผมที่คุณลูกค้าเนี่ยสามารถมาดูตัวอย่างมาเลือกสีเทียบสีอะไรต่างๆได้ก็เรียกว่าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่จองสร้างบ้านกับ Landy Home แล้วเนี่ยก็สามารถมาใช้ห้องวัสดุห้องนี้เพื่อพูดคุยเรื่องวัสดุในการปลูกสร้างบ้านให้กับคุณลูกค้าได้นั่นเองครับผมก็เรียกว่าเราเป็นศูนย์รับสร้างบ้านที่ครบวงจรมากๆนั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าครับผมวันนี้เนี่ยหนึ่งพาคุณลูกค้าครับผมมาแลนดี้สัญจรกันอีกหนึ่งสาขาของ Landy Home เลยก็ทำให้คุณลูกค้าเนี่ยได้เห็นกรณีที่แบบอยู่บ้านเนาะก็ได้เห็นว่า Landy Home ของเราเนี่ยมีสาขาที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สามารถไว้รองรับคุณลูกค้าเนี่ยได้แบบอำนวยความสะดวกได้อย่างครบวงจรมากๆเลยก็เรียกว่าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดครับผมที่สนใจในเรื่องของการสร้างบ้านก็สามารถนัดหมายพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการสร้างบ้านของเราได้ หรือจะคอมเมนต์ผ่านทาง Facebook Live ที่เราไลฟ์อยู่ตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวหนึ่งก็จะนำคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยไปนำเสนอหรือใครอยากให้เราไปสัญจรกันที่ไหนอีก ก็ลองคอมเมนต์มาให้ได้เลยนะผมก็เรียกว่าในช่วงนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงการจัดงาน Landy Home Open House นะครับผมก็ถึงวันที่ 25 นี้แล้วเท่านั้นนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆที่หนึ่งได้นำเสนอไปผ่านทุกคลิปเลย ในช่วงนี้เนาะก็ใครที่สนใจในเรื่องของการสร้างบ้าน หรือใครที่กำลังวางแผนในเรื่องของการสร้างบ้านเนี่ยผมว่าลองมารับฟังสิทธิพิเศษโปรโมชั่นดีๆในช่วงนี้กันก่อนเพราะว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณลูกค้าที่มี plan ในการสร้างบ้านอยู่แล้วอย่างแน่นอนนั่นเองครับผม และวันนี้ครับผมคงหมดหน้าที่ของหนึ่งแต่เพียงเท่านี้แล้วนะผมก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านครับที่เข้ามารับชมติดตาม Facebook ของเรากันอย่างต่อเนื่องเนาะแล้วก็ อย่าลืมว่าถ้าคิดจะสร้างบ้านสร้างบ้านสร้างดีต้อง Landy Home วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย